เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เรามาเที่ยวทะเลกันหืม
อ๋อที่นี่
ต้นไม้บังอ่ะ บรรยากาศอะไรอ่ะคิวมิฮะ
จะหล่นลงไปนะคิวมิก สวย คิวมิก
ว้าวอย่าทำโทรศัพท์ตกเด็ดขาดเลยนะ ข้างล่างนี่คือหยิบไม่ได้เลย
โอ้ใช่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 แล้ว
วันนี้ก็แต่งตัวดีเพราะจะมาเที่ยว
ต้ม
กัน
ต้มหัวปะ
ไปเลย ไปดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรบ้าง โอ้มีทางลงไหม ไปคิวมิมาเลย เราจะลงไปสำรวจกันนะให้ท่านผู้ชมดู เอาเลยคิวมิ คิวมิเกินคนแรก คิวมิไม่ต้องกลัวหรอกคิวมิบอกว่าคิวมิจะเล่นน้ำนะคะทุกคน ดูสิว่าเขาจะเล่นจริงไหม
กาปงใส่ออดิบน้ำไม่เอาแบบเปล่านี่นะ
อุ้ย
เปลี่ยนใจแล้ว
นี่ เออ
คุณเตา
มิกว่ายน้ำไม่เป็นนะคะทุก
ฟ้าใสกินกุ้งอบวุ้นเส้นไหมลูก
โอเค คิวมิทำไมลงช้าจังกลัวเหรอ
แก้วแก้วอยากกินอะไรนี่มาลูกมาเร็วไม่เรากินอะไรก็ได้ที่เอาสั่งเลยเรากินได้ทั้งนั้นเลยมาเดี๋ยวพี่
เอาเลยค่ะทุกคน คิวมิกลงหรอ
เดี๋ยวปมแก้วไปด้วย
เฮ้ย เฮ้ย กลัว
รอปมแก้วก่อน
เฮ้ย
รอผมแก้วก่อน
คิวมิกลง เราลงมาเร็ว เราอัดคลิปอยู่นะ คิวมิกไม่ใช่รู้ตัวเลยทุกคน อือ ทุกคนขาทางมันชันมากเลยอะ
รอผมแก้วเร็ว
และตอนนี้ดูคิวมิกอะนี่คือแม่ของ
อย่าเอาลงยูทูบ
<laughs> โอเคมากัน เฮ้ยแล้วขั้นนี้มันสูงมากเลยทุกคน ต้องใช้ความสามารถสูงนะคะ อุ้ย
ความสามารถสูง
อืม เห็นไหมกล้องสั่นเลยเพราะว่าใช้การอุ้ยตรงนี้ลงไม่น่าได้นะคะ
ที่ที่ฟ้าใสเวลาลง ยูทูบ อ่ะหนูต้องเอาคือ
อือ
เขาบอกว่าต้องเอารูปที่ดีที่สุดที่สวยที่สุดถ้าไม่สวยอย่าลง
ตับตับ
เอาดีๆค่ะ
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยทุกคนดูสิอือ
กระโปรงฟ้าใสเออแต่เดี๋ยวไปเลย เอาลงกันดีๆ
โอเคคิวมิก็กลัวมากเลยนะคะ
ที่ฟ้าใสชายกระโปรงลูก ที่โบหนูมันห้อยอยู่ เอามานี่จับปุ่มแก้วนี้
โอเคไป การลงนี่ลากยากลำบากเหลือเกินนะคะทุกคน
ใจเย็นๆ
โอเค
โอ้ย
ตั้งสติเอาไว้
เออ
โอ้
ใช่ไหม
ย
ไม่นั้นตายแน่
เอาลงดีๆ
คิวมิกอะชอบพูดคำว่าตายนะคะทุกคนเราอยากเขาเขาชอบพูดบอกว่าอยากตายอยากตายพอเวลาขึ้นรถนะเราบ่นนักหนา
พี่แก้วว่าที่จริงเขาลงกันทางนู้นหรือเปล่า
เออไม่ใช่นะ ตรงนี้มันเป็นบันไดใช่ไหมทุกคนพี่แก้วบอกว่าลงทางนู้นเด็กน้อยเด็กน้อย
แต่ว่าอันนะ
บอกว่าลงทางนู้นแล้วมันใช่หรือเปล่าอ่ะ
เอาแบบนี้มายืนกันตรงนี้เดี๋ยวพี่แก้วเดินไปดู
เฮ้ยทุกคนมันได้เหรอเนี่ย
โอ้ยเปียกอ่ะยืนอยู่ตรงนั้น
แช่อ่ะรองเท้าเปียกหมดเลยรองเท้า
เขาลงฝั่งไหมเปียกฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
แพงๆ
ไปลูกไปฟ้าใส่ถอดรองเท้าไหมเดี๋ยวไม่ถอดไม่ต้องถอดนะเดี๋ยว
ไม่ต้องค่ะหมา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 
ไม่ต้องนะ แต่จะลงมาด้วยไหม
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลูกอ่ะ
ย แม่คะแม่ต้องระวังหนูหน่อยแล้วกันอุ้ย
หนูเหยียบดีๆนะลูก
แม่คะหินมันลื่น
หนูเหยียบตรงนี้เลยลูกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาฟ้าใส่ลงไปก่อน ฟ้าใส่กะยุงกัดลูกแล้วเห็นไหม
โอ้โห
ไปไป
นึกขาขึ้นเถอะอ้า
ชั่วช้า
เอ้ยเฮ้ยกว่าจะลงมาได้นะคะทุกคนด้วย
แม่ว่าแม่ก็เยอะแล้วนะ
ความลำบากคือ
เจอลูกเยอะกว่าแม่แม่เหนื่อยทีนี้ โอ้วันนี้ทะเลสวยลูก
มาถึงแล้วค่ะทุกคนซากอะไรไม่รู้นะคะวันนี้
หนูอัดใหม่แต่มันได้ยินเสียงไหมไม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
เราจะมา อัด
เออเริ่มต้นใหม่
ไม่มันได้ยินอยู่ดี โอ้โหทะเลแบบอย่างงามงามอะนะคะค่ะทุกคน
ไม่เราก็เริ่มใหม่ไงลูก
แบบงามมากเลยอะค่ะ
ถ้าใส่อัดใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวหนูเอาคลิปใหม่
สุดยอดเลยนะคะ
หยุดเอานะคะทุกคน
กลับมาต่อกันนะคะ
แล้วหนูก็ถ่ายเนี่ยหนูให้เห็นทุกคนเลย
วู้ วิวอย่างดีเลย มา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  แม่อย่า acting เยอะ เออมีหินด้วยทุกคนแม่ดูหินสกปรกไหมนะเราจะมานั่งกัน ถ้าอย่านั่งเถอะทุกคนไม่รู้สกปรกใครใครรู้บ้างอะตรงนั้นคืออะไรอะ โอ้
ป้าใส่จ๋า
ไหนก่อน
ป้าใส่มาขอรูปหนึ่ง
ค่ะกลับมาต่อกันนะ คิวมิกเก็บตื่นเต้นมากอะทุกคน
เอาเอาหันมาเป็นแผงเลย
ค่ะ อะไรอีกอะคะมามา
เอาหนึ่ง บอกให้เดิน
เออใครเห็นเกาะบ้างคะตรงนู้นนู่นเกาะสีน้ำเงิน แล้วก็มีอีกหลายเกาะเลย อืมลึกมากเลยนะคะ เอ้ยทำไมหัวคิวมิกมันมาติดหน้ากล้องเนี่ย
ถอดรองเท้าแล้วลูกถอดรองเท้าเดี๋ยวแล้วไปเพื่อจะทำให้ถอดเลยถอดลงไป
คิวมิ ก ถอดรองเท้าเลยเหรอคะเนี่ยทุกคน เราจะมาลงน้ำแต่ว่า
ถอดลูกไม่เป็นไร
ใจมัน
คือมิกกัดขากางเกงสั้นไม่เป็นไร
ถอดรองเท้านะคะทุกคน กลัวรองเท้าเปื้อนมากแต่ไม่เป็นไร เสียสละเพื่อความอัดคลิป ลุยลงไปนะคะทุกคน ตอนนี้
ถ้าเราเดินไม่ได้เนี่ย
คิวมิก คิวมิกลงมาเดี๋ยวนี้ ทุกคนน่ากลัวแต่ไม่เป็นไรอ่ะว่ายน้ำเป็นกลัวชุดเปียก น้ำเย็นมากเลย น้ำเย็นนะมันเย็นนะ ทุกคน ตอนนี้คือทรายแบบนิ่มมากเลยค่ะทุกคน
ยางไหม
อืมแล้วแบบคือนี่คือลงแป๊บเดียวนี่คือกระโปรงฉันคือแบบ จะโดนน้ำอ่ะทุกคน ลงน้ำไม่ได้นะคะ จะต้องเหยียบไว้อันนี้
ทีนี้ถ่ายให้ย่าเธอดูหน่อย
อะไรนักหนาเนี่ยทุกคน
หันมาก่อน
โอ้ย นี่คือลงแบบน้ำสีคุ้นขุ่นนะ เฮ้ยทุกคนมันลึกมากเลยตอนนี้คือห่างไกลจากคิวมิกต้อง
หนูเปียกรองเท้าด้วย
มาเลยทุกคน
หนึ่งสอง
ขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่า
ยิ้มไม่ดีๆนะ
เออ ไหนรองเท้าดิฉัน
ใส่มาเร็ว น้องน้อง
อู้ โอ้ยแล้วทุกคน แล้วฉันไม่อยากใส่รองเท้าอ่ะกลัวมันเปื้อนอ่ะ ดูเท้าดิ น่าเกลียดมากเลย โอเค ถ้าใครอยากรู้ว่าอาหารจะไปอาหารจะน่ากินแค่ไหน ไปติดตามตอนที่สองนะ บ๊ายบาย